ทุกคนวันนี้ธนาคารออมสินพามาอีกร้านขนมหวานอร่อยย่านประชานิเวศกับร้านขนมครกเข้าวังหอมหวานน่าทานแค่ไหนไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่เอี้ยงจ้า
อ๋อพี่เอี้ยงค่ะ พี่เอี้ยงเห็นไส้คือเยอะมากเลย อันนี้มีทั้งหมดกี่ไส้คะ
จ้ะ มีสิบเอ็ดไส้จ้า
หน้าที่ขายดีมากที่สุดนี่คือหน้าไหน
คนก็ยังชอบแบบดั้งเดิมอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดจะใส่หน้าเนี่ยลูกค้าจะชอบมะพร้าวอ่อน แปะก๊วย ต้นหอม ข้าวโพด เผือกค่ะ
แล้วสูตรเด็ดที่ทำให้อร่อยแล้วก็ขายดีแบบนี้นี่คือ
แป้งเราจะบางกรอบ อันนี้เป็น signature ของที่ร้านคือชิ้นพอดีคำ
ทางร้านเจอวิกฤตอะไรมาบ้าง และมีทางออกหรือวิธีแก้ปัญหายังไงบ้างคะพี่เอี้ยง
อ๋อช่วงโควิดก็ได้รับผลกระทบเยอะเลยจ้ะ รายได้หายไปหมดเลย แต่โชคดีที่ได้ สินเชื่อธนาคารประชาชนจากธนาคารออมสิน เข้ามาช่วยทำให้มีทุนสำรองค่อยๆตั้งหลัก ช่วยให้ร้านผ่านวิกฤตมาได้ค่ะ
เห็นพี่เอี้ยงยิ้มสุขใจแบบนี้ เพราะธนาคารออมสินมีสินเชื่อธนาคารประชาชน เพิ่มรายได้เพิ่มอนาคตที่ดีกว่า เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนมาใช้จ่ายในกิจการ หรือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ให้วงเงินกู้สูงสุดถึง สองแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ แต่ตอนนี้นะคะแนนนี่อยากชิมแล้ว งั้นขออนุญาตเลยนะคะพี่เอี้ยงค่ะคือหอมมากเลย
เชิญเลยจ้าจ้า
อ่าอันนี้ก็คือรวมหน้าไว้ทุกหน้าแล้วนะคะ ทุกคนน่ากินมากเลย อันนี้น่าจะเป็นหน้ามะพร้าวนะคะ อืมหอมกะทิมากเลยค่ะ แล้วก็กรอบนอกนุ่มข้างใน เดินเดินเดินมากทุกคน อ่อยคำ ร้อน ร้อนร้อนเลยค่ะ ทุกคนนี่ก็คือหน้าลำไยอบแห้งนะคะ เรียกว่าเป็นหน้า signature ของที่ร้านขนมครกเข้าวัง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า แต่คือแบบว่า หอมมาพี่ยังหอมมากเลยหนูชอบ นี่ อืมหวานตัวลำไยมากเลยค่ะพี่เอี้ยงค่ะ ก็คือดีมากทุกคนหน้าลำไยอบแห้ง ขนมครกเข้าวัง ไม่ต้องเข้าวังไปทานก็ได้ค่ะ มาที่บองมาเช่ก็ได้ทานแล้วค่ะ ที่นี่มีขนมครกอร่อยๆแบบนี้รออยู่ค่ะ ใครที่ชอบทานนะคะ มากันได้นะคะ นี่
ก็เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะ ร้านเราชื่อขนมครกเข้าวังนะคะ ขายมา สี่สิบ ปี มี สอง สาขาจ้า สาขาแรกตลาดราชวัฒน์นะคะ ขาย สี่โมงเย็นถึงประมาณ ห้าทุ่ม แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่นี่นะคะ ตลาดบองมาเช่ค่ะ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นจ้า ถ้าใครมาบอกจากธนาคารออมสิน มีพิเศษแถมให้จ้า เปรี้ยวปากรีวิวจ้า
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจสินเชื่อธนาคารประชาชน สามารถสอบถามและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ ครั้งหน้าเราจะยังอยู่ที่ย่านประชานิเวศ แต่จะพาไปทานของอร่อยร้านไหน รอติดตามกันเลยค่ะ เดี๋ยวนันนี่ขอไปทานต่อก่อนนะคะ ตอนนี้ข้างหลังคือหอมมากๆแล้วค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม